อันนี้เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดก่อนที่จะลงคราบกรุนะครับ พระเนื้อดิน ก่อนที่เราจะซ่อมก็ต้องดูรายละเอียดของสภาพผิวของพระที่เราจะซ่อมก่อนนะครับ ว่ามีคราบกรุสีอะไร แล้วก็มีราดำไหมนะครับ งานซ่อมพระเป็นงานละเอียดครับ ทำให้จิตใจสงบแล้วก็มีสมาธิด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานซ่อมพระนี่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์พระกรุนะครับ อนุรักษ์พุทธศาสนานะครับ หมายถึงว่าบูรณะให้สมบูรณ์ ก็เราก็จะได้อานิสงส์ ได้บุญกุศล ได้อานิสงส์ ถือว่าสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ ก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ ก็ทำงานอยู่กับบ้าน แต่ก็ต้องอาศัยพรสวรรค์นะครับ อาศัยพรสวรรค์แล้วก็การสังเกต การต้องมีความจำด้วยนะครับ องค์นี้ก็ราคาซ่อมสองจุดนะครับ ตรงหัวไหล่นะครับ หัวไหล่ แล้วก็ตรงปลายนะครับ ปลายของพระเลี่ยง นี่เป็นพระเลี่ยงกรุดอยตินะครับ ลำพูน องค์นี้ค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ใช้เวลาซ่อมก็ประมาณ 3 วันนะครับ เพราะว่าเราต้อง ให้ เนื้อส่วนผสมที่เราซ่อมเนี่ยให้แห้งสนิทแล้วก็ กลมกลืนกับสภาพ พระ สภาพผิวพระเดิมๆนะครับ เดิมๆของท่านนะครับ เดี๋ยวตอน ลงคราบ กรุนะครับการวางลาดำเดี๋ยว ผมจะได้ ทำคลิป ถัดไปนะครับ